สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้ยินดีเสนอ อีกหนึ่งเทคนิคหรือหนึ่งวิธีการที่เราจะมาเรียนรู้การผูกเชือกยึดกับหลักหรือต้นไม้หรือเสา หรือวัตถุสิ่งของ ด้วยเงื่อนบ่วงสายธนูนะครับ วิธีนี้จะทำให้การรัดของเชือกเนี่ยแน่นขึ้นนะครับ แล้วก็ง่ายขึ้นสะดวกรวดเร็ว แก้ง่ายนะครับ วิธีทำถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้ด้วยกันเลยครับเตรียมเชือกที่จะผูกนะครับ โดยใช้เชือกวิ่งพันจากขวาไปซ้ายนะครับ ทับกับวัตถุสิ่งของที่เราจะผูกเป็นลักษณะนี้นะ หลังจากนั้นขมวดเชือกหลักเป็นหูแบบนี้ แล้วใช้นิ้วโป้งกดเอาไว้ เราใช้ปลายเชือกสอดเข้ามาที่หูที่เราขมวด แล้วเราก็ดึงให้แน่นเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็นะครับ สอดปลายเชือกมาอีกรอบนึงเข้ามาที่หูที่เราเตรียมเอาไว้กับเชือกหลัก เอาดึงให้เชือกแน่นก่อนก็ได้ ปรับให้มันแน่น เห็นไหมครับ แน่นแล้วเนี่ย ได้แบบนี้แล้ว หลังจากนั้นเราจะวิ่งเชือกวิ่งเนี่ยไปข้างล่างเส้นเชือกหลักแบบนี้ แล้วดึงเชือกหลักขึ้นมานิดนึงหูที่เราดึงเอาไว้อะเพื่อที่จะสอดปลายเชือกเข้าไปนี้ เข้าไปที่ห่วงเชือกหลักเพื่อรัดและยึดให้มันแน่นนะแล้วก็ดึงได้แล้วครับ อีกหนึ่งวิธีในการผูกบ่วงสายธนูเป็นเงื่อนผูกเชือกยึดนะปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ที่สำคัญแก้ออกง่ายเห็นไหมครับ เอฟ ซี สามารถฝึกหรือทำตามได้ง่ายๆนะครับนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ